ช่วงวันอาทิตย์กับปอนเองในคลิปที่ 2 นะครับ วันนี้เรามาอยู่ใน map Arena Tower Defense ซึ่ง map นี้เนี่ยจริงๆ พี่ไม่ได้คิดจะทำเว้ยเพราะว่าเห็นคนมาเล่นน้อยมาก แต่ว่าในประวัติเนี่ยเคยมีคน visit หรือเข้ามาร่วมถึง 70 ล้านคนเลยนะ ก็ไม่ถือว่าน้อยเลย เอาจริงที่ทำเพราะว่ามันมีน้องอยู่คนหนึ่งคนหรือสองคนนี่แหละที่มันชอบขอแบบนี้มันขอมานานมาก แม่งขอมาเป็นเดือนแล้วพี่ก็แบบไม่เอาคนเล่นน้อยแล้วก็ตัวละครหญิงเยอะกลัวแบบจะเล่นแล้วติดเนี่ยแหละก็เลยแบบไม่เล่นละกัน แต่ก็อะถือว่าเดี๋ยวมาลองเล่นละกัน ซึ่งจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้อัปเดตแล้วครับแบบเนี้ยเขามาทำ map นี้แทนไอเป็น The Hybrid Cafe อะไอ map The Hybrid Cafe เนี่ยคือมีอัปเดตตลอด แต่ไอตัว Arena Tower Defense คือเขาเลิกอัปเดตมาตั้งแต่เดือน 6 แล้วก็น่าจะประมาณ 5 เดือนแล้ว อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวตัว map เป็นไงก็ไปรับชมกันเลยดีกว่าเนาะ อู้เพลงใน map เพลินดีอะเนี่ยเหมือนสไตล์คาเฟ่เลย อันนี้น่าจะเป็นเหล่า fan art ที่วาดส่งเขาหรือ เอ้ย เอ้ย game creator เดี๋ยวใจเย็น น่าจะเป็นตัวด่านที่เขาวาดส่งกันให้ fan art หรือเปล่า สวยนะ มันดูดีเนาะแบบว่าเอาผลงานของคนดูคนเล่นมาลงในเกมอะแจ่มจัดเลย ส่วนตัวนะครับแบบนี้พี่เคยเล่นมาตาหนึ่งแล้วรู้สึกว่าค่อนข้างยากเนาะ ส่วนตัวระบบต่างๆ เอานี้ต้องพูดก่อนว่าพี่เองไม่ค่อยรู้รายละเอียดมากแล้วกัน จะมาพูดถึงคร่าวๆเนาะ หลักๆตัวละครนะครับ มันก็จะแบ่งเป็นพวก ruby amethyst อะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีตัวละครพิเศษเพิ่มขึ้นมาด้วย นี่สีแดง ruby สีม่วง amethyst แล้วก็จะมีพวกนี่แก๊งเหล่าไฮบริดแล้วก็จะเป็น guardian และอันสุดท้ายก็จะเป็นอันนี้นะครับวอยก็ตัวด่านเนี่ยพี่มองว่าค่อนข้างยากนะ ยากแบบเล่นคนเดียวลำบากเลยอะนี่ตัวด่านก็จะแบบมีปรับผู้เล่นกี่คนสูงสุด 2 คนมั้ง เมื่อกี้มันขึ้นแค่ 2 คนใช่ไหม แล้วก็จะมีปรับ easy ปรับโหมดต่างๆ ให้เราเลือกได้ด้วยเนาะ เดี๋ยวก่อนลงด่านพี่ขอสำรวจล็อบบี้ก่อนละกัน ล็อบบี้เนี่ยทำออกมาดีนะ มันก็คือสไตล์คาเฟ่ชิวๆอะเอาจริงมันเป็นสไตล์ Tower Defense ที่แบบเป็นฐานผู้เล่นเฉพาะกลุ่มจริงๆ จังๆ เลยนะ โอ้ เอาโดนัทมาได้ด้วย แต่ว่าโดนัทลอย อะไรวะเนี่ย <laughs> มีอย่างอื่นเสริมไหมครับพี่ นอกจากโดนัท เดี๋ยวลองสำรวจด้านนอกสิ เอาออกไม่ได้เนี่ย เอาอ๋อ มันไม่ใช่ทางออกนี่หว่า <laughs> แม่งเอ้ย ตาเป็นต้อกระจกแน่เลย มองไม่ออก ข้างนอกเราก็สามารถออกมาสำรวจอย่างนี้ได้ด้วย รู้สึกจะมีเกาะข้างหน้าด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่ามันไปยังไงเนาะ ตัดมาที่ตัวด่านเราสามารถนั่งตรงไหนก็ได้ใช่ไหม แล้วก็เลือกด่าน อ่ะเดี๋ยวพี่ลองนั่งตรงนี้แล้วกัน มันดูแบบจุดเข้าด่านมันดูเยอะเนาะ เยอะจะจัดอะ <laughs> ด่านนี้ยากไหม ไอ้5จุดนี่คือความยากระดับ 5 หรือเปล่าเนี่ย แต่มันเป็น easy mode ป่ะ อันนี้ก็จะเป็นการปรับ mutation ที่ยิ่งยากยิ่งได้เงินเยอะเนาะ แต่คิดว่าธรรมดาก็ไม่น่าจะรอดแล้วว่ะ เอาเป็นเดี๋ยวเรามารอลงธรรมดาแล้วกัน แต่เมื่อกี้ด่านก็มีให้เลือกเยอะอยู่นะ เยอะแบบเยอะมากเลยอะอ่ะ เดี๋ยวมาดูแล้วกันนะครับว่าจะรอดหรือเปล่า แต่ส่วนตัวเนี่ยพี่เคยลงมาแล้วไง รู้อยู่แล้วว่ามันไม่รอดเว้ย <laughs> ไม่รู้ว่าแบบเราวางตัวละครผิดหรือว่าด่านมันจงใจให้เราไม่ผ่านวะ แต่ครั้งก่อนลงอีกด่านหนึ่งไม่ใช่ด่านนี้ อันนี้มันดูแคบๆเล็กๆเนาะ มาถึงวางตัวรูบี้เอ้ยนี่ก่อนละกัน Amethyst Amethyst นี่หมายถึงสีนะแต่ชื่อตัวละครก็จะเปลี่ยนไปอีกชื่อหนึ่งใช่ไหม อันนี้คือพล sniper up ไปแล้วด้วย map นี้เนี่ยข้อเสียใหญ่ๆที่พี่ไม่ชอบที่สุดนะน่าจะเป็นเรื่องหนึ่งตามันใช้เวลานานไปเว้ยไม่มี speed คูณ2แล้วก็หลาย wave ด้วยอ่ะตอนนี้วาง Surgeon ของรูบี้ แย่แล้วว่ะตีไม่ถึง แล้วก็ตัวละครเนี่ยเวลาเราอัพมันจะไม่ได้บอกรายละเอียดแบบชัดเจนเนาะว่า damage ระยะ cooldown อะไรยังไงเท่าไหร่แต่มันจะบอกว่าความสามารถของเลเวลต่อไปจะเป็นอะไรขึ้นอย่างเงี้ยมันจะเขียนว่า long range ก็คือตีไกลขึ้น พอเลเวลต่อไปจะเป็น sharper round ก็คือเหมือนกับทำ damage เพิ่มอะไรอย่างนี้แต่ก็ไม่ได้บอกว่าเพิ่มมาเท่าไหร่ มันก็แอบดูยากเนาะ แล้วเนี่ยพอขึ้นขั้นที่3ขั้นที่3 damage 5 cooldown 0.65 ช้ามากเลยแต่พอขึ้นขั้นต่อไปมันจะเขียนว่า double gun ก็คือมีปืนคู่โจมตีรัวๆเนาะ cooldown ก็น่าจะลงมาครึ่งหนึ่งเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้พี่วางตัว2แล้วมันไม่รอด <laughs> วางตัวเดียวมันไม่รอดว่ะ แต่ทำเลวางบัตรซบไปหน่อย อ่ะเดี๋ยว Surgeon ขึ้นขั้น4นะครับ ขั้น4มันเขียนว่า double gun นี่ปืนคู่ไปเลย แล้วก็ขั้น5จะเป็น laser overclock ความสามารถคือเหมือนจะ boost damage ตัวเองนะรวมถึงถ้ามีตัวละคร Surgeon อยู่ในระยะก็ได้รับ boost ไปด้วย น่าจะประมาณนี้หรือเปล่าวะมันเขียนว่า include อ่ะก็น่าจะหมายถึงตัว ที่เป็น Surgeon ด้วยกันเองที่อยู่ในวง เอ้ยแต่พอใช้ปืนคู่ก็ดูดีขึ้นนะเนี่ยดูแบบโหดขึ้นเลยอ่ะ ถ้าวาง Surgeon ตรงนี้จะยิงถึงปะวะ ไม่ถึงแย่แล้วว่ะทุกคน <laughs> แย่แล้ว มันเกือบถึงนะแต่ไม่ถึงว่ะ อันนี้คือเป็นตัวละครที่วางพลาดมาก ส่วนตัว sniper เนี่ยแทบไม่ได้อัพเลยรู้สึกมันไม่ค่อยดีอะ damage มันต่างชัดเจนมาก เอาเป็นว่า sniper ดองไว้ก่อนแล้วกัน มันตีไกลก็จริงแต่ว่ามันตีเบาเบามากไม่ใช่ว่าเบาดิ reload มันนาน ลืมบอกไปเลยว่าตัวละครมันจะมีลูกกระตาเขียนว่า yes ด้วยไอ้ตรงนั้นหมายถึงว่าโจมตีล่องหนได้หรือเปล่านะฮะเพราะเมื่อกี้ลองสังเกตมันจะมีตัวล่องหนโผล่มาแล้ว แต่ว่าไม่ค่อยเก่งละกันเลือดน้อย อาจจะ wave แรกๆหรือเปล่า แต่แม่งมี40 wave อะ40 wave แม่งเยอะชิบหายเลย ไม่รอดคือพี่รู้สึกว่าตัวละครที่ใช้อยู่อะ มันยังไม่พอที่จะแบกด่านได้เว้ย แย่แล้วว่ะ บ้านแตก <laughs> บ้านแตกแบบรวดเร็วเลย ก็เล่นไป 12 นาทีนะครับ ได้เงินได้ XP มากระจึงเดียว เอาจริงหรือว่าเราควรไปกรอกโค้ดก่อนวะ จริงๆเกมนี้มีโค้ดนะ แต่ว่าเป็นโค้ดเก่าแล้วไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่าด้วย เพราะ map ไม่ได้อัปเดตเลย นี่โค้ด spooky ก็ไม่ได้ อันนี้โค้ดตัวเลขใช้ได้นะครับ แต่ไม่รู้ได้อะไรวะ มันไม่ได้บอกข้อมูลมาด้วยแย่เลย <laughs> อ่ะโค้ดต่อไป มันได้ของแต่ละอย่างอะไรอ่ะ เอ้า อะไรอ่ะ แล้วโดนอะไรวะเนี่ย โดน warp มาไหนวะเนี่ย What the fuck เดี๋ยว เป็นด่านเหรอ เอ๊ะ อันนี้คือทางที่ศัตรูเข้า อันนั้นคือทางศัตรูออก แล้วก็มีเลือดอยู่แค่หนึ่ง หลุดตัวเดียวตายเหรอ แย่แล้วว่ะ อ๋อ นี่คือเรายังพอมอง เอ๊ะ มันใช่เหรอวะ <laughs> แต่เราได้ตัวละครมา4ตัวละครนะครับ จากในด่านนี้เนาะ น่าจะเป็น loadout หรือเปล่า แย่แล้ว แย่แล้ววะ เอาไงดี เอาเป็นลองเล่นไปก่อนแล้วกัน มาลองวางตัวนี้สิ ใช้เงินลง720โอ้ Guardian ตัวละครนี้เนี่ย อัปเกรดได้ถึงเลเวล15 และสามารถอัพด้วยตัวมันเองได้จากการที่ทำ damage แล้วก็สามารถวางตัวละครนี้ได้แค่ตัวเดียวเท่านั้น โอ้ มันทำ damage แล้วก็อัพเลเวลตัวเอง ก็ดีนะเนี่ย ก็ดีก็ดีก็ดี ถือว่าวางรอบเดียวจบเลย เพราะงั้นเดี๋ยวเราไปวางตัวอื่นดีกว่านะครับ อีกตัวหนึ่งที่เราไม่เคยใช้มาก่อนเลยเนี่ย จะเป็นตัว เขาเรียกว่าอะไรวะ ไฮบริดใช่ไหม ไอตัวที่3ใช้เงิน350 ดอลลาร์เนี่ย เดี๋ยวลองดูดิ น้องเป็น Magician นักมายากล อ่ะ วางตรงนี้เลย Sharp Card ก็คือเป็นตัวละครปาการ์ด damage 2 cooldown 0.6 เร็วจัง โอ้ โอ้นี่ดีจัง ไอตัวนี้มันอัพเรื่อยๆเลยเลเวล3แล้วอะ นี่อัพการ์ด อู้ เฮ้ยมันดูโกงนะ มันดูแบบ มันดูโหดเลยอะ <laughs> มันดูดีกว่าไอตัวแรกที่เราใช้มากเลย Surgeon เนี่ย เดี๋ยวเราดูเลเวลสูงๆสิ ส่วนเจ้าเทเลซ่าตัวนี้ก็ปล่อยไปนะครับ ให้มันอัพเลเวลแบบ auto ไปเลย ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่าด้วย แต่เราจะเน้นโฟกัสอัพที่เจ้า Magician ไปก่อนละกันเนาะ และที่สำคัญรู้สึกว่าจะใช้เงินในการอัพน้อยมากๆเลย น้อยแบบน้อยดีเลยดีกว่าเจ้า Surgeon เยอะเลย เป็นไง บูลลี่ปะ1995 เตรียมอัพขั้นต่อไป อ่ะ อัพขั้น3อู้ Damage 12 cooldown 0.5 แต่โจมตีโดนหลายตัว แจ่มจัดอะ ทีนี้อัพขึ้นขั้น 4 สิ ขั้น 4 2750 อู้ damage เท่าเดิมแต่ว่า cooldown 0.2 นะครับ ก็วิละ 60 ระยะ 18 ตีล่องหนได้ ตีแบบรัวๆ แถมโดนหลายตัวด้วย เชโดโหดจัดเลยอะโหดมาก โหดมาก อันนี้ก็คือ damage คุณพี่แซงตัว Surgeon ไปแบบ 10 เท่าอะ 21,000อ่ะ ตอนนี้อัพขั้น 5 มีขั้นต่อไปด้วยใช้เงิน 28,500 เยอะจังวะ โอ้โห ดูดิ ซอยยิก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  <laughs> damage ไม่แรงมากนะ 20 แล้วก็ cooldown 0.15 ก็100 กว่าๆเนาะ แต่มันรัวแล้วมันโดนหลายตัวด้วยปะสุดจัดเลยวะอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเก็บเงินอัพ Surgeon กันบ้าง เทเลซ่าก็ปล่อยมันไปเหมือนเดิมไอตัวนางฟ้าคนเนี้ยเลเวล8แล้ว อัพเลเวลจากทำ damage แต่ damage แม่งต่างกันมากเลย โอ้โห Magician ขึ้น 38,000แล้วอะตัวอื่นนี่แม่งดูเบาบางมากเลยอะอ่ะ เดี๋ยวลองมาดูซิ Surgeon นะครับ อัพขั้นต่อไปใช้เงิน 7,000 กว่า 7950 ปุ๊บ มี skill ด้วย อู้เสียงอะไรอะอู้เดี๋ยวลองกด skill ไหม skill ทำอะไรได้อะอ๋อใช่ใช่ใช่มันบอกว่าเพิ่ม damage ให้กับไอตัว Surgeon รอบๆที่อยู่ในวงเนาะปุ๊บ Extra Boost ว่ะ เพิ่ม damage ตีเร็ว แปลว่าเราต้องวาง Surgeon หลายๆตัวอยู่ด้วยกันหรือเปล่า ส่วนนางฟ้าเนี่ยพี่ไม่รู้ว่าทำอะไรได้เว้ย กดไว้ก่อน <laughs> ได้มาตอนไหนยังไม่รู้เลยไม่ได้ดูด้วย แต่เท่าที่ดูมานะครับ Surgeon เนี่ยใช้เงินในการอัพขั้นต่อไป เยอะกว่าเนี่ย 41,500 เยอะกว่า Magician เนาะ โอ้โห เสียงแม่งรัวมากเลย ชิบหายแล้วคลิปจะดังเกินไปหรือเปล่า เอาจริงตอนนี้พี่ไม่รู้เลยว่าจะไปได้ไกลหรือเปล่า <laughs> แต่เราก็มาถึงครึ่งทางนะครับ ก็ 40 กว่า wave แล้ว 40 กว่า wave 46 wave ปั๊บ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 ทุกคนดู Magician ดิ damage มันเวอร์มากเลยนะเว้ย มันแบบต่างเลยอะเนี่ย 157,000 ไอ้นี่ 13,000 กูจะรู้อะต่างกัน10 เท่า ต่างเกินอันนี้ต่างเกินไป <laughs> อาจจะด้วยแบบเขาเคลียร์ลูกน้องมันโดนหลายตัวหรือเปล่า มันก็เลยดูแรงเนาะ อันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอน wave หลังๆเลยแล้วกันว่าเราจะไปได้กี่ wave เนาะบานแตก ก็มาได้แค่ 58 wave นะครับ ใช้เวลาไป 15 ทีกว่า นานชิบหาย ได้ XP มา 387 ไง แม่งยากจริงอะเนี่ยด่านเนี้ย อ่ะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ทำให้ตามที่ขอแล้วเนาะ จะมีคลิปต่อไปเปล่าไม่รู้ ส่วนตัวรู้สึกว่าเวลา map ไหนก็ตามนะครับ ที่เขาไม่ได้อัปเดตแล้วอะจะมีความรู้สึกว่าไม่อยากจะทำคลิปแบบนั้น เพราะรู้สึกว่าเล่นไปมันก็ไม่อัปเดตใช่ปะล่ะ มันก็ปล่อยลอยอะไรเงี้ยเนาะ เอาจริงในตัวเกมก็ยังมีระบบอีกค่อนข้างเยอะนะครับ แต่เมื่อกี้เนี่ยพี่ไม่รู้ว่าอยู่ๆวาร์ปไปได้ไง รู้แค่ว่าเรากรอกโค้ดแล้วก็วาร์ปไปเฉยเลย <laughs> เออมีอีกโค้ดหนึ่งด้วย อ่ะ โค้ดนี้ได้ butler butler อะไรวะ ได้ butler มาแล้วกันแต่ไม่รู้ว่าคืออะไร เอาเป็นว่าก็ถ้ามีคลิปต่อไปเนี่ย พี่ว่าจะซื้อตัวนี้ Magician เพราะเท่าที่เล่นเมื่อกี้คือแม่งโหดเว้ย มันเคลียร์ลูกน้องได้ด้วย แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ 750 XP เท่านั้น ก็เดี๋ยวดูแล้วกันจะมีคลิปต่อไปหรือเปล่า <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจ้า